อันอีกไหมอ่ะนมดเลยเอาใส่ถุงอะใส่ถุงไว้นัะแม่เสร็จแล้วเสร็จถุงอุ้ยกำลังร้อนๆเลยนะเนี่ยเบน์ดีจูทีนี้นี่ค่ะ

อ๋อคุณคุณเจนคุณเจนออะรูละมีเซนไดกอนอิน่เยเชิ้นห่กินชิ้นนึกินเดอโอนี่อ ยาเยอากบาแคนก้สามยายาจีน่าติว่าไม้ห่อก็ใยญ่นีมาไม้ห่อไม้ไม้สวตก็พอสแก Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Hoa cho a young mang lại <laughs> monga monga